สบาย นิดเดียว โอ้โห ตกใจหมด ไอ้ที่ตึงๆกันทางขวาเนี่ย ไปไหน
ไม่สนใจแล้ววิ่งตรงอยู่แล้วตอนนี้
อ๋อ นี่หาคน หิว ตอนนี้หิว
หิวคิวฮะ
เออ อยากยิงแค่นั้นแหละ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ยิง ตอนแรกผมก็คิดว่าไม้อะไรเว้ย
ถือกับอะไรอ่ะ ทอมมี่เหรอ
ใช่
เฮ้ยสบายสบาย
ไปยิงกันแล้ว ไปยิงกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ขอเติมยาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า วิ่งอยู่ข้างหน้ากูตัวหนึ่ง
ไหน ไหน
แต่ไม่ไม่ใช่ เป็นแสงไฟที่
โอ้โห
นู่นนู่นอยู่นอกวงตัวหนึ่งไกลๆนู่นเห็นยัง
อ๋อ ไกล
ตรงห้องน้ำ
ยังไม่เห็น
อ๋อ เห็นแล้ว โอ้โห ไกลมาก
ดูหลังอยู่
จะยิงโดนไหมเนี่ย
ไกลจัดไกลจัด อย่าเลยอย่าเลยไกลไกล
ดูหลังอยู่ดูหลังอยู่
เปิดเผยตำแหน่งเราเปล่า
เฮ้ย
โอ้ในเมือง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 
จะ เผื่อจรวดมันพุ่ง
สองเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบโดม
ไหนครับ
ในเมืองในเมืองในเมือง
ในเมือง
เนี่ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งเห็นป่ะเห็นป่ะเดี๋ยววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เห็นว่ะ
เออวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เมืองข้างล่างนี่เลยเหรอ
โอ้เราอยู่ นอกวงเหรอเออเมืองนู่นเมืองไกลไม่ใช่ตรงนี้
อ๋อ
เมืองไกลนู่นเมืองไกลนู่น นี่ไง
โอ้โหนี่สามตัวอยู่หน้าผมพี่
ปืน มีกระสุนอ้าว
เอาไป
โด
มัน มัน
ฮะ
อุ้มถอยมาได้ไหม
มันยิง
สามตัวนะ
มันยิงได้นัดเดียวพี่
อุ้มถอยมานี่ไงปืนนี่นี่
ถอยมาแล้วพี่
โดมอยู่นี่อีกตัวหนึ่ง
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว เล็งยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นแล้วว่ะ อยู่ตรง ไอ้นั่นใช่ไหม
ถอยเข้าวงเถอะ
เหี้ยตกข้างหน้ากูเลย
เข้าวงมาทางนี้มีสามตัวเร็วคนเดียวยิงได้ฟรีๆเลยเนี่ย
ผมจะบอกว่ายิงยากกว่าพี่
อ้าว คนละด้านเลยอุ้มถอยมาทางนี้
มันไม่ได้ มันไม่ได้พุ่งขนาดนั้น
นี่อ่ะพี่เห็นอยู่เลยเนี่ยมันกำลังยิงกันอยู่เลยเนี่ย
นี่
นี่อ่ะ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 
เดี๋ยว เดี๋ยว ขออีกนัดวะ เอา
อุ้ยวิ่ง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 
ทางนู้นก็ยิง ทางนี้ก็ยิง ไหน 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 ไหน
ลงเนินต่ำไปแล้ว
ตรงเนินต่ำ
สองตัว
อ่า เจอแล้ว
อุ้ยโอ้ กูอยู่ข้างหลังกูตายกูเจ็บเลย
โหไม่
ไอ้เหี้ย
ยิงไม่ถึงเนี่ย
ไอ้แรงระเบิดอะมาโดนพี่อะ โอ้โห เฮ้ยอย่าอยู่ข้างหลังนะ
เขาเรียกว่าแรงจากท่อข้างหลังอะไรดีคอยดีคอย
พี่หนุ่มบอกกูจุก
กระสุนหมดเฮ้ยมันวิ่งเข้ามาหาพี่
เชี่ยพี่วง
แล้วแล้วแล้ว
มันวิ่งอยู่ข้างล่างตัวหนึ่ง
โอ้ไกลจัดเลยพี่หนุ่ม
เชี่ยเอ้ย
ไม่ไกลไม่ไกล
โอ้พี่ดูผมดิ
มันยิงผมแล้ว
สองตัว
นั่นพี่อุ้มยิงเหรอ
ใช่
ตรงกลางที่ผมวิ่งเนี่ยมีใครไหมเนี่ย
อ้าวชิบหายแล้วกู
ไม่มีไม่มีไม่มี ลงมาได้เลย
โหวง มีน้ำไหม
นู่นมันไปมันไปบ้านหลังนี้แล้วบ้านหลังใหญ่
อุ้ยใครยิงผม
ผมทางขวาทางขวายิงแก
น็อกตัวหนึ่ง
ไอตัวนั้นพี่ยิงไปอยู่
น็อกตัวหนึ่งเพื่อน มันเข้าไปให้เพื่อนมันชุบ
เดี๋ยวผมวนไปหาพี่หนุ่มฮะ
เพื่อนไปไหนวะ
เดี๋ยวหาจุดก่อน มันอยู่ตรงไหนนะพี่
อ้าว นี่อยู่ในบ้านนี่บ้านนี่ เนี่ย
บ้านหน้าพี่เหรอ
เออบ้านเนี่ย มันคานเข้าไปเนี่ยบ้านนี้บ้านเนี่ยเนี่ย
อ๋อเห็นแล้ว สามตัวพี่
อ๋อสามเหรอ
นู่นมีคนยิงอยู่นะทางนู้นอะโดมขวามือ
แสดง เมื่อกี้เห็นหลังรั้วตัวหนึ่งด้วย
พี่พี่หนุ่มรู้ว่าไอ้วงครับพี่
นั่นแหละวง
สามตัวนะ
มาเออะพี่
สามตัวเลย
พี่วิ่งหลบมามันยิงผมละ
น็อกอีกแล้ว
เข้าบ้านใหญ่แล้วพี่ กำลังวิ่งออกบ้านใหญ่พี่
ผมยิงกดด้านนี้อยู่ ล้อมอยู่เนี่ย
โดมระวังขวาหลังนะมีตัวนะ
ไม่กลัวเหมือนกัน
งั้นพี่เข้าขวาหลังโดมดูนั่นไปพี่วิ่งนี่ละ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มใกล้พี่หนุ่มนะ
ใช่ใช่นี่ไงมันอยู่ตรงนี้
พี่หนุ่มระวังเลือดตัวเองนะ
น็อกหนึ่ง
วงฆ่าอยู่แล้วพี่หนุ่มวิ่งเข้าวงเราอ่ะจะวิ่งตัวเองอ่ะ
ไอ้เหี้ยอ่ะยิงไม่โดนเว้ย น็อกสอง
ตาย
เหลือตัวเดียวพี่ ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้วหลังหลังหินตายแล้ว
โอเค โอเคครบ อ้าวในกล่องในกล่อง ในกล่องอ๋อเจอแล้ว เออมึงถือปืนอะไร โอ้ เอส แอล อาร์ เว้ยขอแล้วกัน
พี่หนุ่มมีมีตัวมีตัวนี่โดม ขอบวงด้านนี้
โอ้โหเดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยววงแรง
วงแรงวงแรง
โอ้มันประกบวงห้าแล้วเหรอเนี่ยไม่ให้ดูเลย
ผมประกบนานแล้ว
โอ้โดมมียาอีกไหม
มีมีมีครับ
พี่ไม่เหลือเลย
แป๊บ อ้าว
ข้างบนข้างบน
พี่หนุ่มผมมาหลังหินนี้นะหลังหินนี้นะ
ข้างบนใกล้ด้วย เออเออ
เออเออพี่วิ่งเข้าไปละ
ไปละ
กระโดด
ขึ้นไปละขึ้นไปละขึ้นไปละ
ไปขึ้นเลย ข้างหลังเราไม่มีใช่ไหมเนี่ย
นี่ขวาที่ผมขึ้นมาเนี่ยมี
อ้าวเราก็ต้องออกซ้ายดิ หรือเราวิ่งเข้ากลางได้
กำลังกำลังคัดกันเลย
อุ้ยพี่ต้องวิ่งว่ะ
ใช่
ต้องวิ่ง
วง
ต้องวิ่ง
ว่ะพี่ไป
วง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 
อย่าอย่าขึ้นมาพี่ลงข้างล่างลงล่างลงล่างลงล่าง ขวายิงกันพี่
ก็ต้องออกซ้าย
ขวายิงกันโดมโดมขวายิงกัน
เออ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 รู้แล้ว ผมวิ่งเข้าตรงๆเฉย
พี่หนุ่มลองซ้ายมีตัวหนึ่งนะผมเห็นอยู่นั่นไงพี่ซ้าย
นั่นไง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 
ไม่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 ไรทัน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 เดี๋ยวผมหันไปยิงเอง
หน้าเรามีตัวหนึ่ง
วิ่งแล้วพี่วิ่งแล้ว
อยู่ไหนวะ
เชื่อมยิงผม
ซากปรักหักพังนั่นน่ะ
อ้าวคนละทางว่ะ
มีตัวหน้าผมนี่นี่หน้านี้ ที่นี้นี่ในหินก้อนนี้นี่
ไปไหนแล้ววะ
ผมหลบอยู่ในโดม
พี่ก็หลบอยู่ในโดมเดี๋ยวก่อน ขอปั๊มเลือดก่อน มันอยู่ไหนวะโดม
ไม่เห็นแล้วพี่
พี่หนุ่มตรงนี้มาร์กเหลืองหนึ่งตัว
แถวเนี้ยต้องมีตัวนึงอ๋อนี่
โอ้เหี้ย
นี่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 ไม่ไม่โดนพี่
ตายไหม
มันเข้าหลังหินยิงไม่ทัน
ในวงปะ
นอกในเออนอกวงดิเราอะในวง แต่ว่ามี
ไม่ใช่มันอะ
มีตัวอื่นอีกนะ มันอยู่นอกวง มันเข้าขวาพี่ เออทางที่พี่อุ้มวิ่งไปนั่นแหละ
นะดังเกียหน้าพี่มีอยู่ตัวหนึ่ง
เพราะมันหลบเรามาเข้าทางนี้ ไปไหนวะ ไม่ได้อ่านด้วยว่ามีใครตายยัง
ยังยัง เช็คอยู่เนี่ย
มันเลาะไปได้นะ
อ๋อนี่ไงศพมัน
เอาไป
อ๋อเหรอป่ะป่ะป่ะงั้นเราเข้าด้านนี้เลยโดมทางนี้ไม่มีคนละ
เข้าเลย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 
พี่หนุ่มระวังขวาเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ดิระวังซ้ายด้วยเนี่ย
ซ้ายน่าจะเห็นหมดนะ
เฮ้ย
นู่นไง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ใครยิงใครอ่ะ
ผมคุมอยู่พี่เอาเลย
ฆ่าแล้ว อุ้ย
โอเค
ตายเลยเหรอลม
ตายเลยครับ
หน้าเรามีคนยิงกันอยู่
อือหือมันเข้าโดมก่อน อยู่ในโดมนี้ครับ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
สามสี่ตัวเลยน่ะ
มันยิงกันอยู่หน้าพี่ โดนไปนัดหนึ่ง
อืมโดนไปนัดนึงเหมือนกัน
อาร์ค
หลังเราไม่มีแล้วนะ
พี่ไม่มีปืนไกลเลยนะ วงมาแล้วไอ้ซัด โอ้ยคนยิงจากซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมดูอยู่ ผมอยู่
ยิงจากซ้าย
ผมอยู่ใต้ตูด
อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง
อ๋อ เห็นแล้ว โผล่หัวมาวิ
ช่วยด้วย
โดนไปสองนัด
ขวามีตีหนึ่งซ้ายตีหนึ่งนะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันต้องเข้าวงพี่ เดี๋ยว
ใช่ใช่เดี๋ยวมันต้องเข้าวงเราอยู่ในวงแล้วพี่ชิว
ผมอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมรอมันอยู่ตรงนี้ หินเนี่ย
เฮ้ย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 
พี่ระวังขวากันไว้หน่อยแล้วกัน ของผมเข่ามันบังอยู่ไม่เป็นไร
ๆอืม
อ้าวมีคนมาเอาของไปแล้วเหรอตรงนี้ airdrop
ผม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 
อ๋อ
อาร์คนี่ไงที่ผมถืออยู่เนี่ย อ่ะ
ขึ้นยอดเขาสูงสุดตัวหนึ่ง ยิงกันอยู่
ไอตัวนั้นแหละ ตัวนั้นแหละงั้น
เออ
ผมลงแล้วงั้น
พี่ค้ำไม่ได้พี่ค้ำบนได้
ไอตัวซ้ายอ่ะ ตัวซ้ายไม่เห็นแล้ว
พี่ดูพี่ดูบนให้ผมแล้วกัน
พี่พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
ใช่
โอเคครับ
เราจะเสียเปรียบป่ะวะเนี่ย
ไม่ไรเราอยู่ในวงกันหมดแล้วนี่
เข้าแล้ว
เข้าเข้าทางไหนเอ่ย
ไหนวะ
อ๋อเห็นแล้ว
อ๋อ
พี่ค้ำไม่ได้แล้ววงมา
น็อกน็อกหนึ่ง
น็อกสอง
น็อกสอง
ตัวเดียวพี่ตัวเดียว
ตัวเดียวพี่ เออ
เรียบร้อย เจ็ดเคแชมป์สัตว์
แจ่มแมว
เจ็ดเคหกคิว
แต่แมวแวววับ
แจ่มแมว
บอกแล้วคูณสามกู <laughs> น็อกน็อกน็อกอ้าวที่ยังไม่ได้คิวหรือว่าสองตัวน็อกนะ
โหผมจัดหมดเลยหกคิว
เอ้า
ผม
น็อกไปตั้งเยอะทำไม อุ้มได้กี่ตัว
ไม่ได้สักตัว <laughs> ยิงน็อกไปได้สองตัว
โอ้แปดแล้วทั้งหมด
ยิงน็อกไปได้สองตัวเองแล้วคนอื่นก็เอามาคิวไป